สวัสดีครับพบกับบ่าวมลฟาร์มครับวันนี้เรามาตัดหญ้างครับเราจะตัดหญ้างในหัวค่ำครับนี่เวลา7 โมงครับ7:07ครับ แสงมันไม่เห็นครับในกล้องเดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูอีกทีครับเวลา เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวิธีการตัดหญ้างหัวค่ำจะเมื่อกับตอนดึกหรือไม่แล้วตัดหัวค่ำย่างจะอ้อดีเมื่อตอนตัดตอนดึกหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับ นี่ครับตอนนี้ก็เวลา7:08แล้วครับเดี๋ยวเรา มาตัดในเวลานี้ครับ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ครับนี่ครับมีมีดกรีดยางครับ มีกรีดยางและก็น้ำครับแล้วก็ผ้ามาเพียงสองอย่างเท่านี้ครับเดี๋ยววิธีการตัดเราไปรับชมกันเลยครับ วิธีการตัดยางครับก็ตัดเหมือนปกติครับนี่กรีดเลยครับ ก็มีน้ำยางซึมออกมาปกติเลยครับนี่ครับไล่ออกมาแล้ว น้ำยางที่ไล่ครับก็น่าจะไล่เป็นปกติเมื่อตัดตอนดึกครับนี่ครับตัดยางหัวค่ำมันก็เมื่อกับตอนดึกเดี๋ยวไปดูอีกต้นก่อนครับ นี่ครับต้นที่สอง ตั้งมีดกรีดเลยครับ น้ำยางซึมมาแล้วครับ เดี๋ยวดูว่าไล่ดีหรือเปล่าครับ ก็เริ่มไล่ออกมาแล้วครับ ก็ไล่เร็วอยู่ครับเดี๋ยวค่อยมาดูตอนเช้าอีกทีครับว่าน้ำยางจะไล่ออกเยอะหรือเปล่าเมื่อกับการกรีดเมื่อตอนดึกหรือเปล่าครับ นี่ก็มาถึงตอนเช้าเลยครับนี่ครับสังเกตได้เลยน้ำยางของเราก็อ้อปกติครับอ้อเต็มโจ้เลยครับตอนนี้ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นครับ ว่าอ้อเต็มโจ้หรือไม่ครับนู่นครับตอนถัดไป นี่คือที่เราตัดยางมาหัวค่ำครับเรามาตัดเมื่อคืนเมื่อเวลา7 นาฬิกาครับตอนนี้ก็อ้อเกือบเต็มโจ้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูต้นถัดไปครับต้นถัดไปก็อ้อเยอะเหมือนกันครับ นี่ก็ไม่ใครเยอะเท่าไหร่ครับตอนนี้ เดี๋ยวคอยดูตอนสรุปอีกทีครับว่าเราตัดยางหัวค่ำจะได้น้ำยางเท่าไหร่ครับ นี่ใบก็ยับรวงหมดแล้วครับก็เลยน้ำยางออกไม่ใครเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูครับว่าเราเก็บมัดถังเปลงเราจะได้น้ำยางประมาณกี่กิโลครับ หลังจากเรากุยเสร็จครับนี่คือน้ำยางที่เราได้ครับได้ถุงปุ๋ยอันถุงหนึ่งเต็มครับแล้วก็มีถุงนี้อีกนิดหนึ่งครับ น้ำยางที่ได้ก็น่าจะประมาณ60 วาโลครับนี่คือย่างที่เรากรีดตอนหัวค่ำเราก็ได้น้ำยางประมาณ60 วากิโลครับ ดังนั้นเราจึงกรีดหัวค่ำได้ครับน้ำยางอย่างโอ้ครับทางที่ใบยางร่วงแล้วครับ คลิปนี้ก็พามาดูเพียงเท่านี้ครับถ้าเคยชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ